หลายๆคนทุ่มเทกับการทำงานเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำงานอย่างหนัก ในวันหยุดส่วนมากผมก็ทำโอที ผมทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่ในวันนี้ผมได้ตัดสินใจออกเดินทางหลบหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง เดินทางสู่อ้อมกอดของกลิ่นอายทางประวัติศาสตร์ ผมเดินทาง แปดสิบสอง กิโล จนมาถึงจุดหมาย กับที่นี่พระนครศรีอยุธยา เช้านี้อากาศเย็นสบาย ผมจะเลือกการเดินทางโดยรถไฟ ในระหว่างการเดินทางผมก็ได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิต ไม่นานนักผมก็ได้เข้าสู่ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นก้าวแรกที่ดี ในการพักผ่อนของผมเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ลงมาถึงสถานีอยุธยา ผมรู้สึกว่าที่นี่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นไทย และวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเสน่ห์ในการพักผ่อนในครั้งนี้อย่างมาก ผมคิดไม่ผิดเลยที่เลือกมาพักผ่อนณที่แห่งนี้ และจากสถานีนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะมีร้านเช่าจักรยานมอเตอร์ไซค์ ผมจึงตัดสินใจเช่าจักรยานคันหนึ่ง เพื่อใช้เดินทางตลอดทั้งวันนี้ ที่แรกจะเป็นหมู่บ้านช้างอยุธยา หรือมีอีกชื่อว่าวังช้างอยุธยาแลพะเนียดนั่นเองครับ
สวัสดีครับ นั่งช้างราคาเท่าไหร่ครับ สแกนจ่ายครับ
วังช้างอยุธยาแลพะเนียด ที่นี่มีบริการนั่งหลังช้างทุกวัน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็น เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง ห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับเวลาในการนั่งหลังช้าง นอกจากนี้ลานพักช้างใหญ่เป็นที่พักผ่อนของช้างและควานช้าง เราสามารถให้อาหารช้างและถ่ายภาพได้ที่จุดนี้ครับ
อาหารช้างราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาละห้าสิบลูก
และอันใหญ่เหรอครับ
สองร้อยครับ
เอาอันใหญ่ครับ แล้วก็ให้อาหารตรงไหนครับ
ด้านหน้าเลยเลี้ยงได้ทุกเชือกเลย
โอเค
หลังจากที่ผมนั่งหลังช้างและให้อาหารช้างเสร็จแล้ว ผมก็ออกเดินทางต่อ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ต้องระวังรถกันสักหน่อยเพื่อความปลอดภัยระหว่างการเดินทาง
ทานอาหารข้ามสะพานมาได้นะคะ เตี๋ยวเรือส้มตำอาหารตามสั่งสะพานนี้เลยค่ะ
ผมปั่นมาไม่ไกลมากนัก ผมก็มาถึงที่ตลาดน้ำอโยธยา บรรยากาศที่นี่คึกคื้น มีร้านค้ามากมายหลายรูปแบบ สะท้อนถึงวิถีชีวิต เอกลักษณ์ความเป็นอยู่แบบไทยของอยุธยาจริงๆ ภายในตลาดน้ำผมแวะให้อาหารปลา ป้อนนมแพะ เดินชมตลาดน้ำไปเรื่อยๆ ทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลิน แถมยังอิ่มท้องอีกด้วยครับ
ลูกชิ้นไม้ละเท่าไหร่ครับ เอาอันนี้ ครับผม
พอเดินมาเรื่อยๆ ผมก็ได้กลิ่นหอมๆ จนผมอดใจไม่ไหว ผมเดินตามกลิ่นหอมจนมาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่จะมีเอกลักษณ์และสูตรเด็ดที่แตกต่างกันไปในแต่ละร้าน แถมที่นี่ยังมีโชว์การแสดงละครพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวได้รับชม โดยจะมีรอบเที่ยง บ่ายสองโมง และสี่โมงเย็น ในวันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ที่ให้ความสนใจละครพื้นบ้านที่เล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจ
เรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาก่อนได้นะคะ ผู้ใหญ่ สามสิบบาท เด็ก ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ปิดท้ายด้วยการล่องเรือนั่งชมตลาดน้ำอโยธยา ดื่มด่ำกับบรรยากาศ และนั่งชมทัศนียภาพรอบๆ ตามแบบฉบับความเป็นไทย ตลาดน้ำอโยธยา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรม ที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาเลยก็ว่าได้ เป็นศูนย์รวมนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ณ ตลาดน้ำอโยธยา สำหรับผมมันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่ได้มาพักผ่อนในครั้งนี้มากครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับ
อ๋อครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ
สามสิบครับ
เอาอันนี้ครับ
เมื่อดื่มด่ำไปกับการเดินชมวิวทิวทัศน์ ทานอาหารอร่อย และเก็บภาพสวยๆในตลาดน้ำอโยธยา ล้อจักรยานคันนี้ก็พร้อมออกเดินทางต่อด้วยแขนและขาทั้งสองข้าง ที่พร้อมปั่นไปยังอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของที่นี่ และสถานที่สุดท้ายที่ผมเลือกมาในวันนี้ นั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จุดที่น่าสนใจของวัดคือ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เจดีย์องค์ใหญ่ แสดงให้เห็นว่าเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ ที่นี่จะเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา รอบๆเจดีย์จะเรียงรายไปด้วยพระพุทธรูปนับสิบที่หล่อจากอิฐและปูนปั้น เชื่อกันว่าหากมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะต้องเข้ามากราบไหว้สักการะ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล เป็นพระประธานพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัด นอกจากนี้ยังมีพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนให้เราได้กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ภายในวัดใหญ่ชัยมงคล ยังมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ จะอยู่ด้านหลังของวัดใหญ่ชัยมงคล ให้เราได้สักการะรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์อีกด้วยครับ การได้มาสักการะร่วมห่มผ้าไตรจีวรให้กับพระพุทธรูปในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น เป็นการทำบุญที่ใหญ่ในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ ผมไม่คิดเลยว่าตลอดการเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลาไม่นานนัก ได้พบกับสถานที่ที่งดงาม มีความเป็นไทย และมีทัศนียภาพที่สวยงามขนาดนี้ แถมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้มาพักผ่อนที่นี่ ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่า และมีความหมายสำหรับผมในการเดินทางครั้งนี้